สวัสดีครับสำหรับในบทเรียนนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Visual FoxPro กันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราสร้างระบบงานขึ้นมานะครับภายใต้โปรแกรม Visual FoxPro เนี่ยโปรแกรมต่างๆที่สร้างขึ้นมา เราจะเรียกว่าเป็นการสร้างโปรเจกต์ก็คือโปรเจกต์1โปรเจกต์อย่างเช่น ระบบบัญชีอย่างเงี้ยก็คือโปรเจกต์เกี่ยวกับระบบบัญชี แต่ละระบบนะครับก็จะมีโปรเจกต์ของมัน เรามาสำรวจโปรแกรม Visual FoxPro ก่อน แล้วเรามา set environment ให้มันก่อนนะครับ ให้มันเหมาะสมกับการทำงานภายใต้โปรแกรม Windows 10 นะครับ ก็มาคลิกที่ตรงนี้ตรง Search หาคำว่า VFP ก็จะเจอ Microsoft Visual FoxPro 9 นะครับ เจอนี้เสร็จนะครับให้คลิกขวาเลือก Open File Location หาตำแหน่งที่เก็บมัน อันนี้ก็จะเป็น shortcut ถ้าเป็น shortcut เราจะไม่เอา เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาโปรแกรมจริงๆ ก็คลิกขวาที่ shortcut เลือก Property จากนั้นเนี่ยก็จะเจอ Start in ตัวนี้ เราก็เห็น Open File Location เราคลิกเนี่ยจริงๆ เราจะเข้าไปภายใต้โฟลเดอร์นี้ให้มาคลิกที่ Open File Location โปรแกรม Shortcut โอเค เราก็ปิดไป มันก็จะส่งเรามาที่ภายใต้โปรแกรมนะครับ อยู่ใน Drive C Program Files x86 แล้วก็ Microsoft Visual FoxPro 9 แล้วก็วิ่งมาที่ VFP 9 เราต้องมาเซตค่าให้มันก่อนนะครับ วิธีการก็คือให้คลิกเมาส์ปุ่มขวา เลือก Property จากนั้นเนี่ยในส่วนของหน้าต่าง Property ของโปรแกรม Visual FoxPro 9 เนี่ยให้คลิกเลือกในส่วนของ Compatibility จากนั้นเนี่ยนะครับในส่วนนี้ให้คลิกที่ Change Setting all for all user ก็คือกำหนดมันทุก user เลย เข้ามาในส่วนนี้กำหนดในส่วนนี้ตรงในส่วนของ run this program as an administrator ต้องติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ โดยปกติถ้าเป็นการติดตั้งครั้งแรกจะไม่มี เพื่อให้ Visual FoxPro สามารถเข้าถึงไฟล์ต่างๆ ของระบบได้ เพราะถ้าเข้าไม่ได้มันจะเกิด Error นะครับ อันนี้อันหนึ่งนะครับที่ต้องเซต ต่อมาตรงปุ่ม Change High DPI Setting คลิกเข้าไปเลือกในส่วนของ Override High DPI Scale Behavior นะครับ ให้ติ๊กเป็นเครื่องหมายถูก จากนั้นก็คลิกปุ่มโอเค แล้วก็คลิกโอเค แล้วก็คลิกปุ่มโอเค ก็เสร็จเรียบร้อย พอได้เสร็จเดี๋ยวผมจะทำการสร้าง shortcut ของโปรแกรมนะครับไว้ที่เดสก์ท็อปก็คลิกเมาส์ปุ่มขวา เลือก Send to เลือก Desktop Create Shortcut ก็จะสร้าง shortcut ของ Visual FoxPro อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อตามต้องการนะครับ โอเค ผมก็ปิดไป จากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเปิดโปรแกรมได้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเปิดโปรแกรม คลิก yes นะครับ ก็จะเข้าสู่โปรแกรมเรียบร้อยนะครับ ภายใต้โปรแกรมก็จะมีหน้าต่างอันนี้ หน้าต่างเนี้ยที่เป็นขาวๆใหญ่ๆอันนี้เราเรียกว่า main Visual FoxPro Window ส่วนหน้าต่างนี้ก็เรียกว่า Command Window หน้าต่างนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือเอาไว้ป้อนคำสั่งนะครับ Command Line ตรงๆเลยว่าจะสั่งงาน แล้วก็ให้มันทำงานอะไรตรงนี้เลยนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวย้ายหน้าต่าง Task Pane Manager ไปก่อน อย่างเช่นผมต้องการดูไฟล์ที่อยู่ณขณะนี้เวลาเปิดโปรแกรม Visual FoxPro มาแล้ว อยากจะดูว่ามันมีไฟล์อะไรแสดงเรามาบ้าง ก็ใช้คำสั่ง dir ดอกจันจุดดอกจันแล้วก็ enter ก็จะแสดงไฟล์ขึ้นมา อันนี้เป็นไฟล์ที่เก็บอยู่ภายใต้ เดี๋ยวผมดู Home ก็คือโฟลเดอร์ที่เป็นที่เก็บไฟล์ก็คือ C Program File Microsoft Visual FoxPro อันนี้ก็คือไฟล์เนี้ยอยู่ในนี้นะครับ ก็คือตอนเปิดโปรแกรมมันก็จะวิ่งมาที่โฟลเดอร์นี้เสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราจะทำระบบงานเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ โฟลเดอร์ขึ้นมาสำหรับเก็บโปรแกรมต่างๆ ไฟล์งานต่างๆ ที่เราสร้างขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวหน้าต่างนี้ <laughs> น่ารำคาญเหลือเกิน จริงๆ หน้าต่างนี้ไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับผมนะ ก็ปิดได้นะครับ ก็คือ X แต่ปิดแล้วเดี๋ยวเปิดใหม่มันก็มาอีก ถ้าเราต้องการให้มันปิดถาวรและถาวรเลยก็ไปที่ Option นะครับ ไปที่ Task Pane Manager คลิก Never นะครับ คลิก Open the Task Pane Manager when Visual FoxPro Start เอาเครื่องหมายถูกออกแล้วก็โอเค แล้วจากนั้นเราก็คลิกไปครั้งต่อไปมันก็ไม่เปิดละนะครับ เนี่ยเวลาเราปิด เวลาเราเปิดใหม่ ก็จะหายไปละนะครับ ก็คือเห็นเฉพาะหน้าต่างโล่งๆเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าเราเผลอไปกดอันนี้เข้าไปหาย อ้าวทำงานไม่ได้เลยนะครับ เราก็ต้องไปเปิดตรง Windows จะเห็น Command Windows ตรงนี้นะครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมานะ อันนี้ก็เผื่อใครไปพลาดไปปิดนะครับ หรือจะใช้ปุ่ม Ctrl F2 ก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้ ย้อนกลับมาที่เวลาเราจะทำระบบเนี่ย โดยปกติเราจะต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาสำหรับเก็บงานต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาภายใต้ Desktop ละกันเพื่อให้เห็นภาพนะครับ ก็คลิกขวาที่ว่างๆ แล้วก็เลือก New เลือกโฟลเดอร์ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ ผมจะตั้งเป็น My Project นะครับ พอเราสร้างโฟลเดอร์เสร็จนะครับ ลองดับเบิลคลิกเข้าไปภายใต้โฟลเดอร์ My Project ก็จะเป็นว่างๆนะครับ เป็นว่างๆ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาทำงานเนี่ยมันจะเกิดไฟล์ประเภทต่างๆขึ้นมาเยอะเลย ดังนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการสับสน เวลาทำงานไปไฟล์ต่างๆเนี่ยเขาจะทำการสร้างโฟลเดอร์ย่อยๆขึ้นมานะครับ โดยปกติก็จะสร้างโฟลเดอร์ตามนี้นะครับ ก็คือคลิกขวาเลือก New เลือกโฟลเดอร์ โฟลเดอร์ที่ส่วนใหญ่ที่มักจะสร้างก็คือโฟลเดอร์ Form นะครับ มี S ด้วย คลิกขวาเลือก New เลือกโฟลเดอร์ สร้าง Report คลิกขวาเลือก New เลือกโฟลเดอร์ สร้างชื่อโปรแกรมนะครับ คลิกขวาเลือก New เลือกโฟลเดอร์ สร้างเมนู คลิกขวาเลือก New เลือกโฟลเดอร์ สร้างคลาส คลิกขวาเลือก New เลือกโฟลเดอร์ สร้าง Picture จริงๆก็มีอีกหลายโฟลเดอร์ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอนาคตมีโฟลเดอร์อื่นอีกก็สร้างเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็ไว้เพื่อบริหารจัดการโฟลเดอร์ต่างๆ ซึ่งเราต้องสร้างเองนะครับนะพอเราสร้างเสร็จเรียบร้อยโอเค กลับมาที่ Visual FoxPro ตอนนี้เมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่เนี่ยสิ่งที่โฟลเดอร์ที่ Visual FoxPro เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลองย้อนสามารถคือ Visual FoxPro เนี่ยมันจะจำคำสั่งที่เราเคยทำไว้ใน command เนี่ยเราสามารถใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นไปได้ โอเค ผมก็ enter ตรง home ตอนนี้โฟลเดอร์ปัจจุบันที่ Visual FoxPro อยู่ก็คือตัวนี้ เวลาทำงานมันก็จะสร้างไฟล์ต่างๆ ตรงนี้ซึ่งไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยเราต้องย้ายจากโฟลเดอร์นี้มาเป็น My Project นะครับ วิธีการก็คือต้องใช้คำสั่ง set default อันนี้จะพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับ to ชื่อ my project นะครับ จริงๆต้องไปคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากแถบแสงคลุมแล้วก็ copy มันมานะครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ บางคนสร้างชื่อโปรเจกต์เป็นช่องว่าง อันนี้ไม่ควรเลยนะ แต่ถ้าทำเป็นช่องว่างแล้ว ก็วิธีการแก้ก็คือใส่ฟันหนูครอบไว้ทั้งหมดนะครับ ถ้าไม่ใส่มันจะ error อันนี้จะใส่ก็ได้ส่วนใหญ่ผมจะสร้างไม่ให้มันมีช่องว่างนะครับ โอเค พอเราสร้างเสร็จนะครับ อันนี้เล็กไปก็ขยายได้นะครับ ก็กด enter นะครับ มันก็จะโฟกัสมาที่ตัวนี้ละนะครับ ต่อมา เราจะมาทำการสร้างไฟล์โปรเจกต์สำหรับเก็บงานต่างๆกันนะครับ อันนี้สร้างครั้งเดียว โปรเจกต์นี้จะมีไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะครับ ก็คือไฟล์สำหรับรวบรวมโปรเจกต์ต่างๆ วิธีการสร้างก็คือใช้คำสั่ง create project แล้วก็ตามด้วยชื่อโปรเจกต์ ส่วนใหญ่ก็จะสร้างชื่อเดียวกับโฟลเดอร์นั่นแหละ หรือระบบงานของเราแหละนะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter Visual FoxPro ก็จะสร้างไฟล์ขึ้นมา 2 ไฟล์ ชื่อว่า myproject.pjt กับ myproject.pjx แล้วก็ปรากฏหน้าต่าง Project Manager แล้วก็ตามด้วยชื่อ Project อันนี้ก็จะประกอบไปด้วยแท็บต่างๆ ที่เราจะบริหารจัดการไฟล์นะครับ ก็ย้ายหน้าต่างได้ไม่มีปัญหา ไฟล์ต่างๆนะครับ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ อย่างเช่น Data ก็จะเก็บ Database กับตารางต่างๆของ Visual FoxPro ก็คือเป็น DBS ไฟล์อ่ะซึ่งเราไม่ได้ใช้ เราจะไปใส่ตารางของ SQL Server อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนแท็บ Document ก็จะเก็บฟอร์ม เก็บ Report อันนี้ก็คือเราได้สร้างฟอร์มที่เป็นโฟลเดอร์มาเรียบร้อย Report ที่เป็นโฟลเดอร์ Report สำหรับเก็บ Report ถ้ามี Label ก็สร้าง Label เพิ่มนะครับ มีคลาสนะครับสำหรับเก็บคลาสก็สร้างเป็นไฟล์คลาส มีโค้ดภายใต้โค้ดก็จะมีโปรแกรมก็เก็บไว้ภายใต้โฟลเดอร์โปรแกรม หรือถ้ามี API มี Library มีแอปพลิเคชันต่างๆ ก็สร้างเพิ่มได้ มี Other มีเมนูก็สร้างเมนูเก็บนะครับ หรือถ้าเป็น Picture เป็นไฟล์ Other ต่างๆเนี่ยก็เก็บไฟล์ Picture หรือไฟล์อื่น ผมก็สร้างแยกเป็น Picture อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้ภายใต้ตัวนี้ เสร็จแล้วในตัว Project Manager เนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกเมาส์ปุ่มขวาที่ว่างๆตรงนี้นะครับ มันก็จะมี Project Info ในส่วนของ Project Info เนี่ยก็จะบอกรายละเอียดของผู้สร้างโปรแกรมนะครับ อย่างเช่นผมก็ใส่ไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือจะใส่รายละเอียดอะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วในส่วนนี้นะครับ ไฟล์ที่เราเก็บเนี่ยเก็บไฟล์ที่เป็น Home ตอนนี้เราเซต default แล้วมันก็จะจำตรงนี้ไว้ แต่จำเฉพาะตอนที่เราเซตนะ ถ้าเราเซตไปที่อื่นมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้ก็มันก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้ไฟล์ Home อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วมันจะมี attach icon ตัวนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอน build นะครับ attach icon ก็คือเป็นไฟล์ไอคอนก็คือเนี่ยไฟล์พวกไอคอนที่อยู่บนหน้า Windows เนี่ย ก็คือเวลาเรา build เป็น exe ก็จะเอาไอคอนไหนมาแสดง ซึ่งเราก็ต้องไป create icon เองนะ อันนี้ก็ cancel ไปก่อนนะครับ ส่วนแท็บไฟล์ก็จะเก็บ ไฟล์ต่างๆ ก็คือแสดงรายชื่อไฟล์ที่มีทั้งหมดของระบบที่อยู่ภายใต้ตัวโปรเจกต์นะครับ อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ส่วนเซิร์ฟเวอร์ก็เก็บพวกแสดงพวก class library หรือโปรเจกต์อะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หรือ help file เวลาเรากด F1 ให้มันแสดง help file อะไรนะครับ อันนี้ก็แทบไม่ค่อยได้ใช้ มันก็จะแสดง help file แสดงคลาสที่เรามีอยู่นะครับ ที่เราใช้กันจริงๆ ก็คือตรงไฟล์กับตรงโปรเจกต์แต่ก็เวลาตอน build แค่นั้นเองนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค มาดูวิธีการสร้างไฟล์ภายใต้โปรเจกต์กันนะครับ เวลาเราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ต้องโฟกัสไปที่นั้นนะครับ อย่างเช่นเราจะสร้างหน้าจอก็คือฟอร์มนะหน้าจอเราเรียกว่าฟอร์ม ก็ไปคลิกที่ฟอร์ม แล้วก็เลือก new จากนั้นเลือก new form ตรงนี้นะครับ เลือก new form ตรงนี้ เวลาเลือก new form เสร็จ มันก็จะสร้างหน้าต่างนะครับ สร้างฟอร์มขึ้นมาชื่อว่า form doc 1เป็น default นะครับ แล้วก็มีหน้าต่าง เราเรียกว่า form designer นะครับ ก็คือหน้าต่างนี้ ภายใต้หน้าต่างก็จะมีฟอร์ม ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถบริหารจัดการได้ขยายย่อฟอร์มอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วภายใต้ฟอร์มเนี่ย อันนี้อาจจะผมจอมันเลย ตอนนี้ผมทำเป็นจอเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวค่อยขยายเต็มจอแล้วกัน เพราะว่ามันต้องโยงไปถึงตัวโฟลเดอร์นะครับ มาดูตัวนี้นะครับในฟอร์มเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือนะครับ เดี๋ยวผม ตัวนี้นะครับ มันจะมี form design form control ตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ขึ้นนะครับ ต้องมาดูว่า form control เนี่ยขึ้นหรือเปล่า ส่วน form designer อันนี้ก็จะเปิดไว้ก็ได้นะครับ ถ้ามันอยู่ไม่เรียงลำดับก็เอาไว้ข้างบน ที่สำคัญคือตัว form designer เอ้ย form control ตัวนี้ตัวสำคัญก็คือหน้าต่างนี้นะครับ ไอตัวนี้ทำอะไรก็คือเป็นตัวบริหารจัดการอย่างเช่นลากตรงนี้ คลิกตรงนี้ปุ่ม แล้วก็มาลากตรงที่หน้าจอ มันก็จะสร้างปุ่มคำสั่งให้ประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะบันทึกเราก็กดปุ่ม save ตรงนี้ พอเซฟเสร็จมันจะถามว่าจะเซฟเก็บไว้ที่ไหนครั้งแรกนะครับ เราต้องกำหนดสถานที่ให้มันนะครับ ตามประเภท ถ้าฟอร์มก็ควรจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ฟอร์ม ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้ตั้งชื่อตามต้องการนะครับ นามสกุลก็ปล่อยเป็น SCX จากนั้นก็ทำการเซฟ อันนี้จะเปลี่ยนหรือไม่ก็เดี๋ยวผมเอาไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ทำการเซฟ พอเซฟเสร็จก็เรียบร้อยนะครับ ลองย้อนกลับไปที่ในส่วนของโฟลเดอร์ Project นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ฟอร์ม จะเห็นว่ามี ชื่อฟอร์ม 1 ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ บางคน ถ้าต้องการจะ เซฟแล้วบันทึกแล้วก็รันเลย สามารถทำได้โดยปุ่มนี้นะครับ ถ้าเราทำงานอยู่เราอยากจะทดสอบ เราก็คลิกตรงนี้รัน มันก็จะแสดง นะครับ ฟอร์มขึ้นมาแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็ไปทำงานต่อจะย้ายตรงนี้ อยากทดสอบก็ มันก็จะถามว่าจะเซฟไหมเซฟนะครับ แล้วก็รัน อันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ในส่วนนี้ พอเราสร้างฟอร์มเสร็จก็จะปรากฏรายชื่อฟอร์มตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถจะเปลี่ยน นะ เราจะจัดการอะไรมันก็ได้ก็คือ ถ้าต้องการเปลี่ยนชื่อ ไม่อยากได้ชื่อนี้ก็ rename my form 1 อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น my form 1 นะครับ มันก็จะเป็นตัวเล็กหมดแล้วนะครับ เราสามารถลบได้โดยการใช้ remove นะครับ หรือ delete ก็แล้วแต่นะครับ ถ้า remove ก็คือ remove ชื่อออกจากโปรเจกต์แต่ไม่ได้ remove ไฟล์ไม่ได้ลบไฟล์ แต่ถ้า delete ปุ๊บ จะลบทิ้งเลยนะครับ ลบทั้ง ตัวนี้แล้วก็ลบทั้งไฟล์นี้ก็อยู่ที่จะจัดการแล้วกันนะครับ ก็ต้องระวัง นะครับ หรือถ้าเราต้องการจะรัน ก็ใช้คลิกรันตรงนี้ก็ได้นะครับ นะ สังเกตนะครับทุกครั้งที่เราเรียกผ่านโปรแกรมเนี่ยมันจะ มีการ พิมพ์คำสั่งเนี่ยเราเรียกผ่าน Project Manager มันจะพิมพ์คำสั่งให้ภายใต้ Command Line นะครับ ก็คือคำสั่งตรงนี้ ซึ่งถ้าเราเอาเมาส์ไปคลิกแล้ว Enter ปุ๊บ มันก็จะรันนะ ก็คือมันก็เรียกคำสั่ง คือทุกครั้งมันจะพยายาม gen คำสั่งที่มัน gen ได้ จะสังเกตว่าเวลาเรียกเนี่ย มันจะอ้าง path เต็มๆเลย ซึ่ง เวลาเราทำงานจริงๆเนี่ย อย่างเช่นเราจะดู ก็คือดูฟอร์มเนี่ย คือการรันฟอร์มขึ้นมาทำงานนะครับ อย่างเช่นเราจะดูฟอร์มที่ชื่อว่า my form อย่างเงี้ย1ถ้า enter อย่างเงี้ย error ครับ เพราะว่าเราไม่ได้อ้าง path เข้าไป นะครับ มันก็จะเกิด error ในความเป็นจริงเนี่ย เวลาเราเขียนโปรแกรมเพื่อเรียกฟอร์มต่างๆเนี่ย เราจะไม่อ้าง path เต็มๆแบบนี้นะครับ มันเกิดความยุ่งยาก ดังนั้นเนี่ย เวลาเรียกเนี่ยเขาจะเรียก กัน เนี่ยสั้นๆแบบนี้ดูแล้วก็ชื่อฟอร์ม เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ทุกครั้งนะครับ เวลาเรา เปิด โปรเจกต์หรือทำงานขึ้นมาเนี่ย เราต้องกำหนด path ให้มัน นะครับ อย่างเช่นผมมี path ฟอร์มเมนูมีโฟลเดอร์ฟอร์มเมนู picture โปรแกรมพวกนี้ เวลาเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างเช่นผมปิดก่อน ผมก็เปิดมา สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ผมย้อนคำสั่งไปข้างบนขี้เกียจนะครับ ก็คืออันแรกก็คือ set default to ให้มันย้ายมาที่โฟลเดอร์เรา จากนั้นเราต้องกำหนด path ให้กับโฟลเดอร์ที่อยู่ภายใต้โฟลเดอร์หลักนะครับ ก็ใช้คำสั่ง set path to นะครับตัวนี้ จากนั้นก็ตามด้วยชื่อ path นะครับ ชื่อ path ก็คือจะใส่จุด backslash จุดก็คือ default ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จุดก็คือ default ตัวนี้ ก็คือโฟลเดอร์นี้ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ ถ้ามีหลาย ๆ โฟลเดอร์ก็ใช้ comma จุด backslash อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราก็อ้าง path เสร็จแล้วก็ enter พอได้นี้เสร็จนะครับ ผมสามารถเรียกคำสั่งนี้เรียกฟอร์มขึ้นมาโดยใช้ do form ได้เลย มันก็จะวิ่งไปหาที่ฟอร์ม ถ้าหาไม่เจอมันก็จะวิ่งมาหาที่โปรแกรมไล่ไปเรื่อยๆ จนเจอไฟล์ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้เราสะดวกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาเราเขียนเป็นโปรเจกต์เป็นโปรแกรมเนี่ย เราต้องเอาไอ้พวกนี้ไปใส่ไว้ในโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนหลังนะครับ โอเคสำหรับในส่วนของการบริหารจัดการนะครับโปรเจกต์แล้วก็การใช้ Project Manager นะครับการสร้างโฟลเดอร์ต่างๆ ภายใต้โปรเจกต์การเรียกใช้งาน อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานนะครับ ซึ่งทุกคนต้องรู้นะครับ แล้วก็จำไว้ ซึ่งเราต้องใช้ทุกครั้งเวลาเราเปิดโปรแกรม Visual FoxPro แล้วเปิดโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ โอเคสำหรับในตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในตอนถัดไปสวัสดีครับ